ขั้นตอนสุดท้ายกับการที่เราซ่อมการ์ดขุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำการประกอบซิงค์นะครับ โดยปกติแล้วในส่วนของด้านบนชิปเนี่ยมันจะมีซิลิโคนเก่านะ เราก็จะทำความสะอาดเคลียร์ซิลิโคนเก่าออกให้หมดนะครับ แล้วก็จะทำการลงซิลิโคนใหม่เนาะ ตัวนี้เป็นซิลิโคนของเขานะครับ ตัวที่มาจากโรงงานเลย แต่ผมเอามาแบ่งใส่ TF8 นะครับ มาแบ่งใส่หมายถึงใส่ตัวหลอดเล็ก มันจะทำงานได้สะดวกนะครับ โดยปกติมันจะเป็นซิลิโคนขนาดนี้เลยนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ก็มีจำหน่ายครับ อยู่ที่ 700 บาทเนาะ แต่ว่ามันหนืดหนืดไปหน่อยนะครับ เรากดไม่ได้ เพราะว่ารูด้านบนมันใหญ่นะครับ นอกจากว่าเราจะใช้เป็นปืนในการบีบ ก็เลยแบ่งมาใส่เป็นซิลิโคนตัวเล็กนะครับ ผมก็จะใส่ไม่เยอะนะครับ ใส่พอประมาณ ใส่เยอะมากก็ไม่ดีนะครับ ใส่พอประมาณให้เขาเต็มกับจำนวนชิปนะครับ เต็มหน้าชิปเวลาเราวางซิงค์ ก็แค่นี้ครับผม